หน่วยที่ 13 บ้านเรือนเคียงกัน เรื่องชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 23 เดือนสิงหาคม พศ 2564 ค่ะ และในวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 13 นะคะ หน่วยที่ 13 แล้ว มีชื่อหน่วยว่าบ้านเรือนเคียงกันนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูน้ำมนต์ก็มีนิทานจะมาอ่านให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
บ้านเรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกา มีเพื่อนร่วมชายคาสนทนาปราศัยกัน เราควรมีน้ำใจรู้จักให้และแบ่งปัน สิ่งของอาหารนั้นแบ่งกันได้ไม่หวงของ รักษาความสะอาดช่วยปัดกวาดให้น่ามอง รอบบ้านทุกหลังต้องสะอาดโล่งโปร่งสบาย ปลูกต้นไม้ที่สวยงามชมทุกยามสุขใจกาย อากาศก็สดใสใครได้ชมชื่นบานตา ขยะที่สกปรกไม่ทิ้งรกให้บาดตา เชื้อโรคจะนำพาโรคทั้งหลายมาสู่ตน ขยะที่มีต้องลงถังสะอาดจังทุกแห่งหน บ้านเรือนทั้งตำบลน่าอยู่จริงกว่าสิ่งใด บ้านเรือนที่เคียงกันเราช่วยกันสร้างสุขได้ ทุกคนมีน้ำใจก่อให้เกิดสุขร่วมกัน
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเมื่อกี้ ครูน้ำมนต์อ่านให้ฟังสนุกกันไหมคะเด็กๆทั้งสนุกแต่ก็ได้ทั้งความรู้เลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องได้ความรู้กันมากๆแน่เลย คุณครูน้ำมนต์นะคะไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ งั้นเราไปดูเพื่อนบ้านของเด็กๆกันเลยดีกว่า ซึ่งครูน้ำมนต์นะคะจะสมมุติเพื่อนบ้านของเด็กๆมาให้เด็กๆได้ดูกัน งั้นเราไปกันเลยค่ะ เรามาดูเพื่อนบ้านของเรากันดีกว่านะคะ มาดูหลังแรกกันเลยค่ะ หลังแรกเป็นบ้านของน้อง สายลุงนะคะ หลังแรกคือบ้านของน้องสายลุงนะ บ้านที่สองนะคะ คือบ้านของน้องหนูนิดค่ะ และหลังสุดท้ายนะคะ ก็คือบ้านของน้องน้อยหน่าค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าบ้านสามหลังนี้อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ เป็นเพื่อนบ้านกันเราต้องรู้จักแบ่งปันกันนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะมีขนมเด็กๆจะทำยังไงคะ จะแบ่งให้เพื่อนบ้านไหมนะ ถ้าเด็กๆมีขนมนะคะ เด็กๆก็ควรแบ่งให้เพื่อนบ้านบ้างนะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ แล้วเด็กๆก็ยังรู้จักมีน้ำใจต่อกันด้วยนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าการที่เรามีเพื่อนบ้านนั้นดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่บ้าน หรือคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานไม่มีใครอยู่บ้านเลยเนี่ย เพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็จะคอยสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเราได้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีโจรขึ้นบ้าน หรือคนแปลกหน้าเข้าบ้านเรา เพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ จะคอยช่วยเหลือ โทรแจ้งตำรวจหรือโทรหาเราเมื่อเวลาที่เราอยู่นอกบ้านนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่มีเพื่อนบ้าน นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆนะคะ บอกคุณครูน้ำมนต์ได้ไหมคะว่าเราเรียนกันไปเรื่องอะไรบ้าง เราได้อะไรกันไปบ้างนะ เราก็ได้รู้ชื่อของเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านกันไปแล้วใช่ไหมคะ และการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนั้นเนี่ย เราก็ต้องทำไมคะ รู้จักแบ่งปันใช่ไหมคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วที่บ้านเด็กๆล่ะคะ มีเพื่อนบ้านกันบ้างหรือเปล่านะ เด็กๆจ๋าอย่าลืมบอกคุณครูน้ำมนต์นะคะว่าเด็กๆเนี่ยมีเพื่อนบ้านชื่ออะไรนะคะ ถ้าเด็กๆทราบว่าเพื่อนบ้านของเด็กๆชื่ออะไร อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาบอกคุณครูน้ำมนต์กันบ้างนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จแล้ว เด็กๆมาดูด้านล่าง เรามาทำด้านล่างกันต่อนะคะ คำสั่งให้นักเรียน เขียนเครื่องหมายถูกสิ่งของที่นิ่ม และเขียนเครื่องหมายผิด
สิ่งของที่แข็งนะคะ เด็กๆก็ดูรูปภาพนะคะ ว่ารูปภาพไหนเป็นสิ่งของที่นิ่ม เด็กๆก็เขียนเครื่องหมายถูก สิ่งของไหนเป็นสิ่งของที่แข็ง เด็กๆก็เขียนเครื่องหมายผิดนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนสำหรับวันนี้นะคะคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้ และพูดตามเหล่าซือนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาระบายสีรูปภาพด้านล่างให้สวยงามค่ะ ค่ะ และวิชาภาษาอังกฤษของ teacher นะคะ วันนี้ไม่มีใบงานนะคะ แต่ว่าให้เด็กๆเรียนในคลิปวิดีโอของ teacher ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย